ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ปากพนังฝั่งตกนะครับ ก็เจอร้านกล้วยปิ้ง อ๋ออันนี้ขายกล้วยปิ้งมานานแล้วยังครับเนี่ย
นานแล้วค่ะ
อ๋อเป็นคนปากพนังเลยนะ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูกล้วยปิ้งหน่อยนี่ครับคนขายชื่อพี่อะไรครับเนี่ย
เกตค่ะ
อ๋อพี่เกตนี่ครับ
พี่การะเกดค่ะ
ขายไม้ละเท่าไหร่
ห้าบาทค่ะ
อ๋อขายทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
อ๋อขายทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่แปดโมงค่ะ ถึงสี่โมงห้าโมง
อ๋อแปดโมงเช้าถึงบ่ายสี่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อถึงหรือว่าบางทีของหมดก่อนด้วย
ได้ใช่ค่ะ
อ๋อนี่มีมีป้ายด้วยกล้วยปิ้งน้ำกะทิขนมครก
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไม้ไม้ไม้ละเท่าไหร่
ห้าบาทค่ะ
อ๋อขายถูกนะ แล้วนี่ขายอะไรด้วย
อันนี้ทอดมันเขามาฝากตั้งไว้ค่ะ
อ๋อก็คือขายก็ฝากขาย
ค่ะ
อ๋อแล้วก็มีน้ำดื่ม
ค่ะ
อ๋อเป็นญาติกัน
ค่ะ
อ๋อนี่ครับ อ๋อนี่คือเป็นแม่
เป็นป้าค่ะ
อ๋อเป็นป้าโอเคเดี๋ยวชิมกล้วยปิ้งดูครับ
ได้ค่ะ
ต้องราดอะไรไหมเนี่ยไม่ต้อง
ราดค่ะราด
อ๋อครับ
ช่วย
เดี๋ยวซื้อสักยี่สิบบาทแล้วกัน
ค่ะ
นี่ครับบรรยากาศที่ร้านกล้วยปิ้ง
ช่วยไม่มีเลยเหรอเออ
อ๋อวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะฝนก็จะตก นี่ครับ กล้วยปิ้งอ๋อขนมครกหมดแล้ว
ค่ะ หมดแล้วค่ะ
อ๋อร้านนี้ขายดีแสดงว่าทำอร่อย
มันเร็วอ่ะ
อ๋อก็มีถ้วยให้ด้วยนะ
ค่ะ
เขาเรียกราดอะไรนะ
น้ำกะทิค่ะ
น้ำกะทิ
มาก่อน
นี่ครับเดี๋ยวดูชัดๆถ้วยตัวนี้เท่าไหร่นะพี่
ยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อได้เยอะนี่ครับเดี๋ยวลองชิมดู
น้ำน้อยไปมากเก็บ
ครับก็ลองชิมกล้วยปิ้งราดน้ำกะทิใช่ไหมพี่
ค่ะ
ร้านพี่เกตปากพนังฝั่งตกนะ เดี๋ยวลองชิมดู นี่ครับกล้วยปิ้ง รสชาติอร่อยไม่ไม่หวานมากเกินไป แล้ว นี่ครับ ก็มีถ้วยให้เรียบร้อย อ๋อกำลังร้อนๆเลยนะ
ค่ะร้อนค่ะ
อ๋อครับ
ได้ไหม
อ๋อรสชาติผ่านเลย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวชิมอีกอันนึง อืม ก็สุดท้ายแล้วฝากร้านหน่อย เปิดขายทุกวันใช่ไหมพี่
ค่ะ ทุกวันค่ะ
อ๋อตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
แปดโมงเช้าค่ะ
ถึงประมาณบ่ายสี่
เอ่อหกโมงเช้าจะเป็นขนมครกค่ะ จะเป็นขนมครกโบราณ
อ๋อขนมครกนี่จะหมดไวหน่อยนะ
ค่ะ จะหมดเร็วหน่อย
อ๋อหมดช่วงเที่ยงหรือเปล่าขนมครก
ไม่ไม่ถึงค่ะ ประมาณแปดโมงก็หมดแล้ว
อ๋อถ้าใครอยากกินขนมครกก็มาก่อนเที่ยงเช้าๆหน่อย
มาเช้าหน่อยค่ะ
โอเคครับฝากร้านพี่เกตปากพนังฝั่งตกด้วยนะครับ